สาธุขอโอกาสขออนุญาตในณที่นี้ด้วยขอลงคลิป สถานที่แห่งนี้คือเจดีย์ของหลวงปู่จันเรียนที่วัดป่าถ้ำสหายกัลยาณมิตรนะคะ คือว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาที่ วัด ป่าถ้ำสหายนะคะของหลวงปู่มาเที่ยวชมเจดีย์ของหลวงปู่นะคะ อยู่บนเขาเล็กๆลูกหนึ่งนะคะที่ท่านได้มาสร้างไว้ในที่ตรงนี้นะคะสวยงามมากก็เลย อ่าเอาคลิปนี้มาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็คงจะมีหลายท่านเหมือนกันที่ได้รู้จักหลวงปู่แล้วก็เคารพศรัทธาใน บารมีของหลวงปู่ในของความคิดของหญิงก็คือว่า หลวงปู่เจริญท่านก็จะเป็นพระอรหันต์อีกหนึ่งองค์หนึ่งท่านนะคะที่ผู้คนนับถือศรัทธามากมายหลวงปู่หลายท่านก็ได้มรณะจากเราไปหลายท่านมากค่ะปัจจุบันนี้ก็ที่อยู่ใกล้ที่สุดที่หญิงได้ไปมาหาสู่ได้มากราบไหว้บูชาก็คือหลวงปู่จันเรียนนะคะ ก็ เอาภาพสวยๆบรรยากาศดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านได้มาชมบารมีของท่านนะคะบางท่านก็อยากจะมากราบไหว้แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสนะคะมันก็เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยทางวัดก็ปิด ประตูนะคะไม่ได้เข้ามาสะดวกสบายเหมือนเมื่อแต่ก่อนนะคะปัจจุบันนี้ก็คือเปิดให้มาทำบุญมามาวัด ตักบาตรมา มาตักบาตรตอนเช้ามาจังหันตอนเช้านะคะก็เก้าโมงเช้าก็จะปิดประตูแล้วนะคะถ้าใครอยากมาก็ต้องตื่นแต่เช้ามานะคะมาใส่บาตรหลวงปู่ก็หกโมงเช้านะคะหลวงปู่ก็ออกมาบิณฑบาตนะคะ ก็เลยเอาภาพ ไม่มากนะคะบรรยากาศแค่นี้มาฝากท่านผู้ชมก่อนนะคะถ้าใครมีโอกาสก็ แวะมานะคะก็มาตอนเช้านะคะทางวัดจะเปิดแต่แค่ตอนเช้าค่ะวันนี้ก็เอา แค่นี้ก่อนนะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดี ปีใหม่สงกรานต์นะคะของประเพณีไทยของเราก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความสุขเจริญก้าวหน้าในกิจการงาน ทั่วไปนะคะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุสาธุบุญค่ะ